สวัสดีค่ะวันนี้จะพาท่านมาชมบอนสีสวยๆนะคะที่สวนบอนสีบ้านสวนวิชญาพรค่ะมีมีบอนสีสวยๆมากมายให้เลือกชมนะคะหากท่านไหนสนใจมีเบอร์โทรท้ายคลิปนะคะ เชิญชมไปด้วยกันค่ะ แต่อันนี้มีจุด
พันเรืองเขาจะมีจุดขาวๆนะคะ ทั่วบริเวณบริเวณใบนะคะ กระดูกใบก็จะ
อันนี้นี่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 
ดำนะคะ ต้นนี้อะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นชินบัญชรครับ
โอ้
เออ
ย มีคนถามอยู่ว่า มีชินบัญชรไหม
เคยเห็นแต่ของพระนะของพระ
บอกว่า เขาก็ไม่เห็นไง
อืม
มีลูกไหม
ลูกจะเหลืออยู่สองต้น
ต้นเท่าไหร่
ไหน เออนั่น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 
ไหนขอ โอ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูลูกด้านนี้นะคะ
อ๋อ
เนี่ยสอง มีอยู่สองต้นนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้แม่เขาถ่ายให้ดูแล้วสวยมาก
ชินบัญชร
ลองดูก่อน สวยนะคะสวย โอ้โห
อันนี้ก็บุรีรัมย์ไหมหนูนี่
ไม่ไม่ใช่
ตัวนั้นเป็นหนุมานออกศึกครับ
เออออกศึกโตแล้วนี่เป็นแบบนี้เองนี่
ออกศึก ออกศึกเป็นแบบนี้บ่โตมา
ก็ก็ก็ชมพูเหมือนกันอีกแหละเนาะแต่ว่ามีลายแค่นั้นเอง
คล้าย คล้ายๆจุลพล
อืม ออกศึกอ๋อถ้าโตมาเขาจะเป็นแบบนี้ออกศึกเนาะเท่าไหร่
อืม
สนใจอยู่นะนี่ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
เหลือต้นเดียวนี่แหละครับ
นั่นแหละราคาเท่าไหร่ ตามหาอยู่นี่
ตอนนี้ก็ยังยังไม่ยังไม่ทราบราคาตลาด ก็ขึ้นหรือลงไปทางไหนยังไม่รู้เลยครับ
โอ้ยหน่อย ลงอยู่แต่ว่าเราอยากได้ไง
แล้ว ทำไมมีต้นเดียวต้นต้นแม่อยู่ไหนล่ะคะ
เหลืออยู่ต้นเดียวนี่แหละครับ
แม่ก็ไปแล้ว
โอ้ยทำไมอันที่เขาอยากได้อันรากสดอย่างเงี้ย อะไรเอ่ย
ชายชล สอนสวรรค์
ไม่ใช่ ไม่ใช่
นางฟ้าจำแลง
ใช่ใช่ไหม
นน
ใช่
ไล่หาตรงนี้
คอบอลนะเนี่ย ดูบอลทุกวัน โอ้ยตระกูล
อันนี้ใครลูกไม้บ่
ไหน
ตัวไหน
เนี่ย
ไม่ใช่
ตัวนั้นเป็นมหาดไทยครับ
นั่นสวยนะ
สวยมีจุดจุดเห็นไหม
อืม
จุดจุดนี่บอกนี่บอกมหาไทยนี่บอก
ใช่ใช่นี่แหละดำๆนะ
พื้นพื้น พื้นออกดำไม่ใช่ดำสิ
ไม่ไม่ดำดอกเนาะ
ออกยังไงล่ะน้ำตาลเหรอ
เม็ดมะขามมะเม็ด
เออมะขามเป็นมะขาม
เปลือกมังคุด
ประมาณนั้นแล้วก็มีจุดแดงๆเล็กๆนี่
อืม
โอ้โหนี่ นี่อะไรนะนี่
สีเขียวเหรอ
สีขาวสีชมพูนี่นี่นี่
ตัวนี้น่าจะเป็นวังทองครับ
โอ้ยสวยสวยทุกต้นเลยเนาะ
โอ้ยชื่อไหม
แม้แต่อันนี้น่ะ ลูกใบใหญ่ๆ
อันนี้น่าจะเป็นลูกลูกไม้ไหม อันนี้ลูกไม้ไหม
ตัวนี้นราธิวาสครับ
เอาว่าไปอีกละ
โอ้ยหาว่าแต่ลูกไม้เนาะ
ก็เห็นลูกไม้สวยเนาะ อ๋ออันไหนแดงๆพื้น
แต่ว่าเป็นเป็นคนชอบใบใบยาวนะ
สวยเนาะ นี่ นี่สวยนี่ อะไรนะเมื่อกี้
นราธิวาส
วังทอง
วังท้องนี่วังทองชอบวังทอง
อ๋อวังทองใช่ไหม
เขาใบเรียวยาวเลย
อันนี้ก็ใบกลมได้ก็สวยเนี่ยแข็งแรงเนี่ย
กลมกลมอันนี้นราธิวาสนะ
แต่ว่าเดี๋ยวเอานั่นไปเลี้ยงเนาะ
อืมชื่ออะไรนะ
เพราะว่า
อะไรนะเออ
ชินบัญชร
ชอบอ่ะ
มันมันไม่ค่อยได้แถวบ้านเราไม่ค่อยได้ยิน
ใช่ ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่เนาะนี่สนใจ
เดี๋ยวเจ้าของมาเดี๋ยวเจ้าของมา
อสงนี่อสงก็เหลือต้นเดียว
ส่งใคร
อันลากสุดก็โอ้ยเนาะ สวยมาก
อันนี้นางเสือดาวค่ะ
อืม
อ่าจะสีสีโตที่สุดแล้วใช่ไหมเสือดาวเนี่ยค่ะ
โตได้กว่านี้อีกครับ ตัวนี้อายุ
ตัวตัวได้กว่านี้แต่สีก็ประมาณนี้อ่ามัน
แต่สีสีเหมือนเดิมไหม สีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับสีแบบนี้
มันเดิม
โอ้ นางเสือดาวค่ะ
เราถ่ายถึงตู้ไหนละอันนี้เหมือนเจ้า
จะเขียน จะเขียนป้ายไว้อยู่
อ๋อ
เอาป้ายลืบแล้ว
ลิปแปลว่าอะไรคะ
เจ้าจักรพรรดิ <laughs> อย่าว่าอะไร
อันนี้เจ้าจักรพรรดิเหรอ
ใช่เห็นไหมเขาจำได้แล้ว
เอาอย่างนี้มันไม่มันไม่เสียทรงไหม มันยาวน่ะ
ไม่เขาเป็นเขาเป็นต้นสูง
อ๋อก็ทรงนี้เอง
เจ้าจักรพรรดิเขาเป็นสูง เดี๋ยวพอได้เราไปเปลี่ยนกระถางเนาะ
อืม
พอเขาโตแล้ว ตอนนี้เจ้าเจ้าจักรพรรดินี่ขายยัง
ไซส์นี้ก็แบ่งได้แล้ว
ใช้นี่เท่าไหร่ สร้างว่า เจ้าจักรพรรดิต้นเขาจะสูงเนาะ
อันนี้อันนี้ต้นอะไรรู้รู้ยังเนี่ย
นี่ไงป้ายเขาน่ะ นี่นี่หันมาสีบุสีอะไร
สีสาคร
อืม
เขาสีสาครนะ
มี มีชื่อทุกต้นนะคะท่านผู้ชม อะไรไกรทองประเสริฐ
อันนี้สีสาครนะคะสีนี้
ไกรทองประเสริฐเล็กๆก็มีนะคะท่านผู้ชม
ไหน
นี่ไง นี่
โอ้ใบเดียวนะ
สองใบจ้า สามใบด้วยซ้ำใบเล็กๆเตี้ยๆแมน
โอ้นี่นะ สีคล้ายๆกับเจ้าจักรพรรดินะ ไม่ใช่เด้อ
ไม่ไม่คล้ายอันนั้นมันเขียวอันนี้มันออก เขียวน้ำตาล เจ้าจักรพรรดิเขียวน้ำตาล
อืม
เจ้าจักรพรรดิก็เป็นใบที่ ยาวเรียวเนาะ
ใช่เนี่ย
บันดาลทรัพย์ก็มีนะคะแต่เป็นต้นเล็ก ตอนนี้ก็ยังไม่ เล็กมากก็คงยัง
ตัวนี้เล็กมากครับ
ยังไม่ปล่อยเนาะกลัวกลัวไม่รอดเนาะอันไหนที่แบบสูงๆอย่างเงี้ย ก็ปล่อยได้
ครับ
ราคาเดี๋ยวโทรมาสอบถามนะคะ
ราคาหลักร้อยค่ะ
โทรมาสอบถาม ราคาหลักร้อยนะคะ ส่งพัสดุด้วยนะคะท่านผู้ชม ใครสนใจก็ โทรมาสอบถามแล้วก็ เลือกได้เลยนะคะเยอะแยะเลย
นู่นมีมีมีสามใบก็มีแต่มีป้าย
มีอันนี้ต้นต้นเล็กต้นเล็กถ้าถ้าเล็กมากๆเขายังไม่ปล่อยเนาะเพราะกลัวไม่รอดเอาที่แบบว่าเนี่ยต้น
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านรายชื่อให้ดู
อืม เอาอ่านรายชื่อ
อ่านรายชื่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านรายชื่อให้ฟัง อันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะต้นนี้เพชรเจ็ดสี
อืมเพชรเจ็ดสี
นี่เพชรเจ็ดสีค่ะนี่
อืม
อาจจะดูต้นไหนอีกคะ
มีแต่เพชรเจ็ดสีเหรอใบกลมๆใบใบเหมือนใบโพธิ์
นะอันนี้เพชรเจ็ดสีค่ะ ใบเหมือนชายชลนะที่ว่า
อืม
ใบคล้ายชายชล
โซนโน้นล่ะ มีมีนั่นอยู่ตัวพวกดาวเพียงดินน่ะเห็นไหมเป็นจุดๆเล็กๆนู้นจุดแดงๆอ่ะ คือเสือดาวอ่ะโอ้ย
ตัวนี้น่าจะเป็นเสือครับ
ไหน
นู่นนู่นนู่นเสือดาว จุดๆๆๆเห็นไหมแดงๆเล็กๆอืม
มองไม่เห็นหรอก มีแต่สีสาครนะกลุ่มนี้สีสาครทั้งนั้นค่ะ
อืม
ใช่ครับ
สีสาครค่ะกลุ่มนี้
แต่เป็นโซนเดียวกันเนาะ
จ้ะ
ไม่เบบีนะต้นเล็ก ต้นเล็กแต่ว่าพอใหญ่มาหน่อยก็รอดครอบแล้ว
สีสาครก็ราคาหลักร้อยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผม
สีสาครนะคะพื้นใบ
หากท่านไหนสนใจบอนสีสวยๆนะคะที่บ้านสวนวิทยาพรตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ตรงนี้นะคะที่บ้านยางอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเป็นกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ